ขอต้อนรับเข้าสู่แซ่บนิวค่ะ เปิดประวัติอาลัย ไมเคิล พูพาร์ตเสียชีวิต ผลงานเด่นแจ้งเกิดจากบทรุจ ดาวดับไปอีกราย ดาราหล่อในยุคก่อน โอไมเคิล พูพาร์ต หรือชื่อจริง มิเชล ชัยโรจน์ พูพาร์ต เกิด 1 มกราคม 2514 ได้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน่าเศร้า หลังป่วยเป็นโรคซึมเศร้าและโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง โอไมเคิลโดดเด่นด้วยรูปร่างหน้าตาที่หล่อเข้ม เพราะเป็นลูกครึ่ง คุณพ่อเป็นชาวเบลเยียม คุณแม่เป็นคนไทย ดังเปรี้ยงเป็นที่จดจำของคนทั่วไปจากโฆษณาเครื่องสำอางดัง ที่รับบทเป็นรุจ ร่วมเล่นกับนุ่นสินิธาบุญยศักดิ์ พี่สาวของพลอยเชอร์มาน ด้วยความแปลกใหม่ พร้อมทุ่มทำโฆษณาให้เป็นเหมือนละครสั้น ด้วยความหล่อเด่นของโอไมเคิลและเนื้อหาที่สั้นกระชับเข้าใจง่าย จึงทำให้โฆษณาดังมากๆ จนทำให้โอไมเคิลแจ้งเกิดในวงการบันเทิงมีผลงานต่างๆตามมาอีกเยอะเช่น ถ่ายแบบหล่อๆอีกเยอะ ตามนิตยสารดังๆ ผลงานละครดังเช่น คู่รัก รังหนาว เมียรายวัน แหวนทองเหลือง ชุมทางเขาชุมทอง ส่วนผลงานแสดงภาพยนตร์แสดงเรื่อง 303 กลัวกล้าอาฆาต รับบทเป็นบาทหลวงวิวัฒน์และเรื่อง The Coffin ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก thairath.co.th ค่ะ ฟังแซ่บนิวทุกวันสนุกสนานไปกับแซ่บนิวช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับแซ่บนิวกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ